เรื่องเล่า
เบาเบาเบาสาระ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 
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่ฮะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยว ลืมนับวันรอก่อนเข้ารายการ
<laughs> นี่
ปกติก่อน
มัวมัวแต่นับวันนะครับ เดี๋ยวเขาก็เปลี่ยนคลื่นไปที่อื่น <chuckles>
<laughs> วาย
อา วันนี้
วันที่ยี่สิบหก
วันที่ ยี่สิบหก แล้วนะครับ
ค่ะ
ใกล้จะสิ้นเดือนแล้ว
สิ้นใจแล้ว
เออ กินมาม่ากันอร่อยไหม
จะอ้วกแล้วค่ะ
<chuckles>
น่าจะเป็นแป้งแล้วค่ะ
ครับน่าจะเป็นแป้งแล้วนะครับ เพราะว่าเอาแป้งทาหน้าทุกวัน
<laughs>
<chuckles> ครับ ก็วันนี้วันที่
วัน
ยี่สิบหก ใช่ไหม
ใช่ค่ะสิงหาค่ะ
วันพุธเนาะวันพุธสิงหาคมนะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
อืม
อืม
กับรายการ
เรื่องเล่า
เบาสาระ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 
<laughs>
<laughs> เราไม่ต้องเปิดไตเติ้ลแล้วแหละ <laughs> เหมือน
ไม่ต้องแล้ว ไม่ต้องแล้วนะ เออแล้วแล้วสแล้วเสียงนี่ อ่า จะประมาณว่าสู้เอฟเฟกต์ได้อย่างสบาย
นานภูมิใจ
ๆ นะ อา ไม่ต้องใส่ดีเลย์ครับ ไม่ต้องใส่ดีเลย์
<laughs> ใช่
อันนี้ใส่เอง
ใส่เองอะ <chuckles>
ก็ ใกล้สิ้นเดือนแล้วนะครับ
แล้วไง
ก็ยังจับคนร้ายไม่ได้
เฮ้ย
<laughs> ยังแค้นอยู่ไง
มาอินนะอินนะ
เออ อะฮะ ก็ใช้ Social Network กัน อ่า ในทางที่สร้างสรรค์เยอะ ๆ ก็แล้วกันนะครับ เพราะเขามีร่งมีรูปคนร้ายให้เราดูหน้าดูตาอยู่
จริงปะ
จริง ก็แชร์ ๆ กันไป
เหรอ
อา เขาสเกตมา
ฮะ สเก็ต
<chuckles> เออ สเกตมา
โอ้ยพี่ พี่เฮ้ย
ฮะ
ขอสารภาพ
ฮะ
เกือบไม่ทัน <laughs>
<chuckles> ไม่ได้ ไม่ได้นัดมุกกันนะครับ <chuckles> ไม่ได้นัดมุกกัน <laughs>
เอ้ยไม่ได้นัดเกือบไม่ทันนะ <laughs> ดีนะสมองยังพอใช้ได้อยู่ <chuckles>
เออ เขาสเกตมาแล้วก็เอาแชร์กันบนเฟซนะครับ
เออ อืม
แล้วก็ อ่า ใครจับได้ตอนนี้ได้กี่ล้านแล้วก็ไม่รู้นะ ถ้าใครชี้เออ
จริงมาก
ใครชี้เป้าได้เนี่ย แต่เสียดายนะ
ชี้เป้า <laughs> ชี้หน้าได้มา <chuckles>
เออ จริง ๆ ก็น่าจะส เออ จริง ๆ ก็น่าจะสเกตเสียงมาด้วยนะ
เฮ้ย
เออ
ได้เหรอ
ไม่ได้สิ
เอา
ก็ไม่ได้ไง ถึงบอกว่าจริง ๆ ก็น่าจะสเกตเสียงมาด้วย <chuckles>
อืม
เพราะว่าถ้าสเกตเสียงมาคนตาบอดจะช่วยได้บ้างนะครับ
ไว้
อืม
ใช่เนอะใช้เซนส์ของคนตาบอดได้เป็นพิเศษ
ใช่
อืม
เพราะว่าสเกตมาแต่ภาพนี้คนตาบอดก็ช่วยไม่ได้ ต่อให้มันมายืนอยู่ข้างหน้าก็ทำอะไรไม่ได้
จบข่าว <laughs>
<chuckles>
เออก็ให้ช่วยอ่านหน่อยนะ
เออ
ช่วย
ช่วยอ่านหน่อยนะ ถ่ายแชะ
บรรยายภาพหน่อย
ฮะ
นะ ให้ช่วยบรรยายภาพหน้าตาคนร้าย
มันไม่ทันส่งอะสิ
เออ
คือพอเราถ่ายมันปั๊บมันจะยิงเรา <chuckles>
<laughs>
ก็วันนี้เราจะมาคุยเรื่องอะไร <chuckles> อะฮะ
ก็นี่ไง ไหนๆเรื่องโซเชียลมันจะมีผลมากใช่ไหม
เรื่อง Social แล้ว
กับการ
อะฮะ
ไม่ว่าจะแชร์จะทำอะไรอย่างเงี้ยคือได้ทั้งเรื่องดีแล้วก็เรื่องไม่ดี
อืม
เรื่องฟุ้งซ่านแล้วก็ไม่ฟุ้งซ่าน
ครับ ครับ เข้าไปด่ากันในเฟซ
ใช่
คุ คือ คือเข้าไปอ่านนี่ไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วยเลยนะ
เออด่าไว้ก่อน
เออ ด่าไว้ก่อน
อืม
อะไรกันนักกันหนา เนี่ย <chuckles> มากันจริง ๆ เลยเนี่ย โอ้โฮ แบบเจ้าแม่ Social ผมกำลังคุยอยู่กับ ส เจ้าแม่ Social นะครับ ในนี้
<laughs>
ขอสัมภาษณ์คุณอิ๊กหน่อยนะครับ เจ้าแม่ <chuckles>
<laughs>
เอ่อ ไม่ทราบว่าคุณอิ๊กใช้ อ่า ฟาฟาเซบุ๊กมากี่ปี
<laughs>
<chuckles>
จำไม่ได้อะ
ฮะ
บ้า ก็เขาเคยบอกแล้วไงว่าเขาใช้
เออ
Facebook อะในการทำงาน
เหรอ
อื ม
โอ้โฮ งานเพียบเลย
จริง ๆสารพัดเพจเลย
เนี่ยๆ ในในขณะที่เราอัดรายการอยู่นะครับ คุณผู้ฟังอาจจะได้ยินเสียงปิ๊ง ๆ ไปบ้างนะครับ
พี่
เป็นระยะนะครับ
อ๋อปิ๊งหนุ่มอยู่
เออ <chuckles> อันนี้อันนี้เสียงฟาเซบุ๊กล้วน
พี่อันนั้นอิ อันนี้อิกห้ามไม่ได้นะใครเขาจะปิ้งมาหาอิกอะอืม
ๆนะครับ ครับ เหรอ
เราห้ามเขาไม่ได้นี่
อ๋อ
เราจะไปบอกได้ไง เฮ้ย อย่านะ ตอนนี้อะไรกันอยู่นะ อย่าส่งมาตอนนี้อย่างเงี้ย
ลบลบสิลบลบ
ฮะลบเขาออกจากใจ
ลบ เออ ลบ <chuckles> อี
เออลบ
ออกจากใจ
<laughs>
ออกจากเฟซก็พอ
ลบทำไมล่ะ
เออ ฮะ
ลบทำไมล่ะ
ไว้ทำไมอะ
อ้าว ยังไม่รู้เลยใครส่งมา
น่ะเห็นไหม ๆ เห็นไหม ๆ มาอีกแล้ว
อืม จริงเปล่า
เออ
อ๋อ อันนั้นเสียง ไลน์
เสียง LINE เหรอ
เออ
โอ้โฮ ตายแล้ว
<chuckles>
อันนี้ จ ก็ต้องบอกว่าเป็นเจ้าแม่ Social ของจริงนะครับ
<chuckles>
เอ่อ ในขณะที่เราทำรายการกันอยู่นี้นะครับ ผมได้ถือ อ่า iPad ของคุณอิ๊กนะครับ ในการ เอ่อ สร้างเอฟเฟกต์บ้า ๆ บอ ๆ อันนี้
ว้าย
<chuckles> แล้วก็มีเอฟเฟกต์อย่างอื่นมาสอดแทรกเป็นระยะ ๆ มัชฌปมา
อืมทัฐานา
โอ้
<chuckles>
<chuckles> เดี๋ยวก็ไปฮะ
นี่มีคนเขาคอมเมนต์เรามาด้วยแหละ
ครับ
ว่าเราอะโม้เยอะ
ต้องขออภัย
กว่าจะเข้าเรื่องอะ
เออ ต้องขออภัยจริง ๆ นะครับ มันเกิดมาเพื่อโม้จริงๆ
<chuckles> ไม่ อิ๊กจะบอกว่าพี่
ฮะ
ๆใครที่คอมเมนต์มาอย่างงี้
ฮะ
ช่วยกรุณาย้อนกลับไปดูธีมของรายการเราหน่อย
เออ ๆ ๆไม่
<chuckles>
ๆ ๆ ๆ จริง ๆ เรา เรา ย เราอยากให้เม้นต์ ถ้าเป็นไปได้เนี่ย พยายามดึงข้อเสียของเราขึ้นมาเยอะ ๆ นะครับ
อืม
เออ เราจะได้โดนถอดเร็ว ๆ
<laughs> คือไม่ใช่ว่าเราอยากจัดใช่ไหม <laughs>
ไม่ ๆ ไม่ ๆ ๆ อันนี้ล้อเล่น ล้อเล่นนะครับ ล้อเล่นครับ
เฮ้ยอ ไม่ได้ว่านะ อันนี้เป็นมุกเฉย
ครับ
ๆนะที่บอกว่า
ครับเป็นมุกครับ
ย้อนไปดู เพราะว่าจริง ๆ แล้วอย่ามาหาสาระอะไรกับเราเลย
อืม มันไร้สาระมาก
เออ
ๆ เลยครับ รายการ นี้ คือแค่มีคนฟังสักคน สอง คนนี้ก็ยังบุญแล้ว
<chuckles> อ้าว แต่อย่างน้อย
เออ
ๆ มีคนคอมเมนต์มานี่ก็ถือว่าเขาฟังเรานะ
ครับ ครับ ก็ต้องขอขอบคุณคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์
กราบงามๆ
กราบงาม ๆ เหมือนสายัณห์เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
เฮ้ย มี มีคนบอกมาด้วย บอกเขาชอบเวลาอิ๊กหัวเราะอะพี่ <laughs> ไม่ใช่
เหรอ ๆ ๆ หัวเราะได้ใจ
เขาบอกว่า ประมาณว่าหัวเราะควบคู่ไปกับที่พี่พูด แล้วเขารู้สึกว่ามันชอบ <laughs>
เออๆ เออ หัวเราะท้องคัดท้องแข็งใช่ไหม เหมือนที่ว่านะครับ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่คุณอิ๊กก็ตายไป หนึ่ง ซีก <chuckles> ด้วยการหัวเราะ
วันนี้ยังคุมสติได้
วันนี้ยังคุมได้อยู่นะครับ
อืม
อะ เราเข้ารายการได้ยัง จะจบแล้วนะ <chuckles>
<chuckles> อะมา
วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง อ้าว ๆ เดี๋ยว ๆ วันนี้มันเป็นเรื่องเล่าจากเว็บเบราว์เซอร์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็เลยไปหานะครับ เรื่องราวที่เกี่ยวกับการกำเนิด Facebook
บุก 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 บุก
<chuckles>
พี่ผิดคอนเซปต์
ไม่ใช่
ถ้าเป็นคนตาบอดเราก็ต้องบอกว่า
ฮะ
Facebook
อะฮะ ก็โปรแกรม Screen Reader อ่า โดยเฉพาะตาทิพย์ อ่า ตัวโปรแกรมตาทิพย์มันอ่านว่า Facebook
ใช่ค่ะ
เออ แต่เขาอ่านถูกนะ
ก็ F A
F A C
C E
E ฟาเซ ใช่ไหม
อืม
แล้วก็ บุ๊ก
อืม
ถุย
B O O K มันก็ไม่ใช่ว่า โบ โบออก
โอ้โฮ อย่าไปอ่านแย่ขนาดนั้นสิ ดีนะไม่ไปอ่านโบโอเค
<laughs> เออ
เออ
อ๋อ ต้องโบโอเค
ฟาเซโบโอเค
<laughs>
<laughs> เออใช้ได้
นะ
ๆ ก็จริงๆ
เราก็ใช้กันมาตั้งเยอะเนาะ
อะฮะ
เรายังไม่รู้เลยเนาะว่า เฮ้ย มันมาได้ไงอะทำไมมันถึงยอดฮิตขนาดนี้
ใช่ๆ คือ คือก็ ก็รู้จักแต่ใช้อะ
อืม
ทุกคนก็ใช้ ๆ ๆ ๆ กัน คืออาจจะรู้นะครับแค่ว่ามัน เอ่อ คนที่ก่อตั้ง Facebook เนี่ยคือ Mark Zuckerberg
อืม
อะ ใช่เปล่า เขาชื่อนี้เปล่า?
ไม่รู้ แต่ว่ารู้ แต่ว่าเขาเรียกย่อๆว่ามาร์ค
เขาชื่อนี้เปล่า? Mark Zuckerberg
เออ
เออ เขาชื่อ Mark Zuckerberg
เออแต่ <laughs>
ถูกแล้ว
มาร์ค
เออ Mark Zuckerberg นะครับ ก็เขาอยู่อเมริกา คนเนี้ย ใช่เปล่า?
หึ ไม่รู้
เมกาสิ
พี่อีก็รู้แต่ว่าเขาเมา
เมา เดี๋ยวสิ
<laughs> อ้าวเหรอ
เออ อย่าเพิ่งเมาให้เขาทำก่อน
<laughs> ฮะ ให้ทำอะไร
ให้ทำ Facebook นี่
อ๋อ <laughs> อ้าว ก็เขาอกหักอะ
เออ ก็จริง ๆ เนี่ย อ่า ก็เกิดจากการ อ่า ทำงาน การ เขาเรียกอะไรนะ เกิดจากการสร้างของ Mark Zuckerberg นะครับ ในประมาณปี
สองพันสาม
เดี๋ยวสิ <chuckles> ได้ก่อน
อ้าว ท่องมา <laughs> จริงเปล่า
มันก่อน สองพันสาม อีก เออ คือก่อน สองพันสาม เนี่ย เขาได้เรียนที่โรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่ง
เออ
ผมก็จำชื่อไม่ได้ว่าโรงเรียนอะไร แต่ว่าในโรงเรียนนั้นเนี่ย เขาจะมีการทำ คือเหมือนกับว่าเอารูปของนักเรียนเนี่ยมาแปะไว้ในหนังสือ ทั้งรูปทั้งนักเรียนทั้งครู แล้วพอปิดเทอมเขาก็แจก ๆ ๆ แลก คือ คือเหมือนกับเป็นการแลกกันไปอะ ทุกคนก็ได้ดูรูปของทุกคน
อืม
อะไรเงี้ย
อืม
อ่า ในหนังสือเล่มนั้นเนี่ย เขาให้ชื่อว่า Facebook
อืม
เออ ก็ ก็คือหนังสือ ก็คือหนังสือหน้านั่นแหละ
อืม
เออ หนังสือรวมหน้าอะ คือเอารูปถ่ายของทุกคนมารวม ๆ ๆ ๆ กันอยู่ในหนังสือ แล้วก็แจกเพื่อน ๆ กันไป ใช่ไหม อันเนี้ยคือแรงบันดาลใจที่ทำให้เขาสร้าง
แต่เขาสร้างเฟซมาร์กเลยเหรอ?
แต่เว ตอนที่เขาสร้างตอนแรกเขาก็ไม่ได้ตั้งชื่อ Facebook ไง
อืม
เขาเริ่มสร้างเนี่ย Facemash
อืม
M A S H ใช่ไหม
ใช่
Facemash อา ก็จริง ๆ เนี่ยเขา ตอนที่เขาสร้างประมาณปี สองพันสาม สองพันสาม เนี่ยเขาเรียนมหาวิทยาลัย Harvard
อืม
รู้จักเปล่า?
ที่เป็นหวัดนะ
เออรู้จักแต่มหาวิทยาลัยวัด <laughs> มหาวิทยาลัย
อืม
Harvard ก็ตอน ตอนนั้นเขาเรียนปีสองเออ
ดังด้วยนะเนี่ยโอ้เก่งเว้ย
ตอนนั้นเขาเรียนปีสอง เขาเรียนปี สอง แล้วก็เขาอกหัก
<clears throat> ใช่
ใช่ไหม
ดังเป๊าะเปล่า?
อกหัก โอ้ แล้วอกหักนี่คือแบบประมาณว่าคนอย่างมาร์คอกหักอะครับ
อืม
ก็ต้องเศร้าเป็นธรรมดา แต่จริง
อ้าว
ๆ
แล้วคนอย่างพี่อกหักพี่ไม่เศร้าเหรอ?
<chuckles> ไม่เศร้าดีใจ
ว้าย
เออ อยากอกหักมากเลยตอนนี้ฟัง ฟัง ฟัง ฟังประวัติของ Mark Zuckerberg นี่รู้สึกอยากอกหักเลย จะได้คิดนวัตกรรมอะไรใหม่
เออนี่พี่จริงๆนะกำลังจะพูดเลยเนาะ
ๆ ขึ้นมาใช่ไหม อืม
เฮ้ย คนอกหักนี่เขาทำได้ขนาดนี้เลยเหรอ?
ไม่หรอกมัน เรื่องมันพาไป
แต่
คือเขาอกหักใช่ไหม
ไม่ใช่
นะ
อ้าว ถามทำไมอะ
ก็ไม่
<chuckles>
ก็ถามย้อนไงว่า เขาอกหักใช่ไหมแล้วเขาก็ไป
ต้องการให้อีกตอบว่าใช่
ใช่
อา ใช่
นี่แน่ <chuckles>
<chuckles>
เขาอกหักแล้วเขาก็ไปอะไร กินเหล้ากินเบียร์
เออ
แล้วก็เขียน พยายามเขียนบล็อก
อ๋อ ที่เมื่อเมื่อกี้อุตส่าห์ท่องมาเนี่ยเบียร์
อา เออ เขียนบล็อก
สัตว์ <chuckles> แล้วก็ แล้วก็อะไรนะ
<chuckles>
<chuckles>
เขียนบล็อกเพื่อระบายสิ่งต่าง ๆ เพื่อให้เขาลืมสาว
อา
ๆ คนเนี้ย
อา
เออ เพื่อให้ ไม่พูดสาว ๆ คนนี้เดี๋ยวมันหลายคนอะนะ
<chuckles>
เพื่อให้ลืมสาวคนนี้
คนนั้น
คนนั้น
เออ
เออ ถ้าคนนี้ก็นั่งอยู่ตรงเนี้ยนะ
เออ อย่ามาลืมอีกเลย
ไอ้คนเนี้ยลืมง่าย มาก <chuckles>
เออ จริงเปล่า
จริง
ง่ายยังไงอะ
คิดอยากลืมก็ลืม
เก็บไว้หน่อยสิ
<chuckles> ก็
เก็บเก็บไว้หน่อย
ก็ เขาก็เลยเขียนโปรแกรมขึ้นมาตัวหนึ่งชื่อว่า Facemash Facemash
<clears throat> อืม
ก็เป็นการเอา เอา เอาหน้า คือให้คนถ่ายรูปหน้าเข้าไป
อืม
แล้วก็ ไป เอาไป เอาหน้า สอง หน้ามาเปรียบเทียบกัน แล้วก็ให้คน ให้คนเขาแบบโหวตอะว่า หน้าไหนอยู่ดีกว่า หล่อกว่า สวยกว่า อะไรเงี้ย เออ แต่ทีนี้เนี่ยในช่วงที่เขาเมาอะ เหมือนกับว่าเขา เขาเอารูปเขาขึ้นไปอะ แล้วแบบเขาบอกว่าบางรูปเนี่ยมันดูไม่ได้อะ เขาเอา เลยเอารูปบางรูปไปเปรียบเทียบกับสัตว์อะ
อืม ใช่
อา ว่ามันแบบ เอ๊ะ เราเป็นอย่างงี้ มันเหมือนสัตว์อะ แต่จริง ๆคนก็เป็นสัตว์อะนะ
อืมพูดไม่เพราะอะพี่อะ
สัตว์
พูดไม่เพราะอะ
<chuckles> ก็สัตว์นะ <chuckles> สัตว์อะ จะให้พูดว่าไงอะ
พูดไม่เออ
Animal <laughs>
นั่นแหละ
เออ ก็เสร็จแล้วเขาก็ ทีนี้ไอ้การทำ พ ไอ้โปรแกรมแบบเนี้ยมันต้องทำยังไง มันต้องเอาหน้าคนมาหลาย ๆ คน เอา เอา เอาเหมือนกับว่าเอารูปนักศึกษา คือ คือเขาเริ่มเล่นกันใน ว มหาวิทยาลัยก่อนนะ เล่นในมหาวิทยาลัยที่เขาอยู่อะ ทีนี้มันต้อง ถ้าแบบ เอ่อ จะเอา
<clears throat>
ให้มาอัปรูปนักศึกษาทุกคน ให้เขาถ่ายทุกคนมันก็คงไม่ไหว ใช่ไหม
อืม
พี่มาร์คแกก็เลยเอาเลยครับ เริ่มจัดการ hack ครับ
อืม
เออไป hack คอมพิวเตอร์ของ มหาวิทยาลัย
อืม
แล้วก็ไปขโมยไอ้รูปภาพนักศึกษาทั้งหมดมา
อืม
แล้วก็เอามาใส่ใน ฟ เอ่อ ในเว็บของเขา ก็คือไอ้ Face Facemash เนี่ย
อืม
เออ ทีนี้เนี่ย มัน เรื่องมันเกิดสิ คือ คือก็มี มีนักศึกษาเข้ามาสมัครสมาชิกเยอะเลยนะ เขาก็มาเล่นใน ในเว็บเนี้ย เพราะว่าแบบ เออ อยากจะมาโหวตกันว่าหน้าใครเป็นยังไง สวยกว่าหล่อกว่ายังไง อะไรอย่างงี้ ใช่เปล่า ก็ทีนี้เรื่องของเรื่อง พอมหาวิทยาลัยรู้ทำยังไงอะครับ ปิดเว็บเลย สั่งปิดเว็บของ
อืม
Mark Zuckerberg เลย เว็บไอ้ Facemash เนี่ย
ค่ะ
อันนี้ปี สองพันสาม เนาะ
ใช่
เออ สั่งปิดเสร็จปั๊บ จะไล่ออกด้วย
อืม
เออ จะไล่ออกด้วยทำยังไงทีนี้ ก็ยื้อกันไปยื้อกันมา สุดท้ายก็ไม่โดนไล่ออก แต่เว็บอะโดนปิด
อืม
เรียบร้อย จะเปิดทำไม เปิดไปก็ไม่มีประโยชน์ใช่ไหม เสร็จแล้วพอปี สองพัน สองพันสี่ มาร์คไม่ยอมครับ
อืม
มาเปิดเว็บใหม่ มาเปิดเว็บใหม่เลย ชื่อว่า The Facebook
ใช่
อ่า The Facebook เนี่ย มี มี The ด้วยนะ เอ่อที
ที่ ที่อีกเห็นที่อีกอ่านน่ะไอ้โปรแกรมเสียงมันอ่านว่า
เอช อี อ่า
T อะพี่
อ่า นั่นแหละ The Facebook
T Facebook
อ่า The Facebook
มันคือ The ใช่ไหม
ใช่ครับ มันคือ The The Facebook เนี่ย
อืม
ก็ถูกเปิดเมื่อปี สองพันสี่ พอเปิดเสร็จปั๊บ ทำไงทีนี้ก็ คอนเซปต์ก็ยังคล้ายๆเดิม โดยที่เขาเอา เอาแรงบันดาลใจจากไอ้ อ่า หนังสือพิมพ์ที่ตีข่าวเขานั่นแหละ ในเรื่องของ Face Mask ที่ไปแฮ็กไอ้พวก
อืม
อ่า ไอ้ ไอ้เซิร์ฟเวอร์ของมหาวิทยาลัยอ่ะ
<clears throat>
คือมันก็มีอยู่ มันก็มีอยู่ในช่วงหนึ่งที่หนังสือพิมพ์ก็เขียนว่าจริงๆไอ้เว็บประมาณเนี้ยมันเป็นเว็บที่มีประโยชน์นะ
อืม
คือมันเป็นเว็บส่วนกลางที่แบบน่าจะมีประโยชน์อ่ะ เขาก็เลยจัดการเขียนขึ้นมา
ใช่ใช่
แล้วก็เหมือนกับว่าเขียนกันใช้ในมหาวิทยาลัยก่อน
อืม
แล้วก็แชร์เรื่องราวกันต่างๆ ในเฉพาะข้างใน เฉพาะภายใน ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย มีนักศึกษามาเล่นกันเออ
มีคนสมัครสมาชิก
เป็นพันน่ะ
อืม
เออ แล้วก็ ทีนี้ก็ใน ในมหาวิทยาลัยมันเริ่มดังแล้วใช่ไหม คนก็เริ่มเล่นกัน เออ แล้วมาร์คเขาบอกอย่างนี้เลยนะ เขาบอกว่าจริงๆเนี่ย ไอ้เว็บแบบเนี้ย มหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยเนี่ย เขาใช้เวลาทำเป็นปี แต่มาร์คเนี่ยใช้เวลาทำแค่สัปดาห์เดียว
อืม
แล้วดีกว่าด้วย
อื มอืม
อืม ก็แสดงถึงความเก่งของเขาใช่ไหม
อืม
ก็เสร็จแล้ว ก็เริ่มดังขึ้นมาเรื่อยๆ ทีนี้จากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด ก็เริ่มกระจายออกไปสู่มหาวิทยาลัยต่างๆในอเมริกา
อืม
คือ คือคนมันพอรู้ข่าวกันนะใช่ไหม อย่าง เอ่อ อย่างสมมติว่าพี่ พี่เรียน ราม
อืม
อ่า อีกเรียนอะไร
อืมเรียนหนังสือ
<laughs>
เรียนอะไรดีนะ
เรียนอะไรดีนะ อ่ะ เอาเรียน เอาเรียนหมอนทองแล้วกัน
เฮ้ย เอาไอ้นี่ดีกว่ามั้ง
ฮะฮะ
มันมีอะไรอีกที่อร่อย
ฮะ บางแก้ว
เออเฮ้ย อาเซเชียน
<chuckles> กินไหมล่ะ
อ่าไม่กิน
เออ เดี๋ยวจะแล่เนื้อให้
เออปากเป็นอยู่แล้วไม่เป็นไร
เหรอ เหรอ เอาอยู่ในนั้นหลายตัว
อืม เออใช่ผ่าให้หน่อย
คาบไว้ดีนะรู้สึกมันจะอูมออกมาทางแก้มเลย
ผ่าให้หน่อยดิ
<laughs>
พี่ตลก
เออ ตลกสิ
เอามหาลัยใดดีนะเอาจุฬาอะ
จุฬา อ่ะ
อ่ะ
เสร็จแล้วพี่รู้จักกับอีกใช่ไหม อาจจะรู้จักกันข้างนอก
ไม่รู้ <laughs> อ่ะรู้ก็ได้
คุณผู้ฟังครับรายการของเราก็คงจะหมดเวลาไปเพียง
ฮะ
<chuckles>
<laughs>
ก็เสร็จแล้วก็แบบคือบอกต่อๆกันไปอ่ะ มันเลยก็เลยไปต่อกันตามมหาวิทยาลัยต่างๆ
อืม
เพราะว่าเวลาเขาเปิดเว็บเนี่ย มันก็ออนไลน์ จริงๆมันออนไลน์ทั่วโลกอยู่แล้วใช่ไหม แต่ว่าการที่จะประกาศให้คนรู้ได้ทั่วโลกเนี่ย
อืม
เมื่อก่อนมันไม่ได้แบบมี Search Engine อะไร อ๋อ
อ
อ๋อ Google มันมีแล้วนี่
ื ม
แต่ว่าตอนนั้น Google มันมีแล้ว แต่ว่าคงไม่มีใคร Search อะไรประมาณนี้ มันก็เล่นกันตามในมหาวิทยาลัยใช่ไหม
อืม ค่ะ
พอเริ่มกระจายเต็มอเมริกา ทีนี้ก็เริ่มกระจายออกต่างประเทศครับ
อืม
ต่างประเทศ จน จนกระจายกันไปทั่วโลกอ่ะ แล้ว แล้วเฟซ Facebook ก็ ทีนี้พอปี สองพันห้า เนี่ยมันเริ่มกระจายออกไปทั่วโลกแล้วใช่ไหม
อืมไม่ใช่
เขาก็เลยตัดคำว่า The ออก
อืม
อ่า เหลือแต่ Facebook แต้ม
บุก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 
แต้มแต้มแต้ม แต้ม
ห่วย
<laughs> โอ้ Facebook ไม่ใช่เชฟบะนะครับ
สองพันห้าเหรอ ปีนี้มันหนึ่งห้า
อืม ก็กี่ปีแล้วล่ะ สิบ ปี สมัยนั้นเนี่ย สมัยนั้นเนี่ย เอ่อ คู่แข่งของเขามีอะไร
ไฮไฟ
เออ Hi-Fi
เฮ้ย
ไฮไฟ
เฮ้ย เดี๋ยวไฮไฟอีกไม่เคยใช้นะ แต่อีกเห็นเพื่อนใช้อ่ะเออ
เออ ก็
แต่อีกว่าไฮไฟใช้ยากนะพี่
ก็มี ก็มีคนเล่น ก็คือสมัยนั้นก็ยังแบบคิดอยู่เหมือนกัน แต่ แต่ แต่สมัยนั้นเนี่ยพวกเราจะฮอตพวกไอ้ Messenger อะไรพวกนี้กันใช่ไหม
อืมอืมเราใช้ เอ็ม เอส เอ็น กันนะ
อาเอ็ม เอส เอ็น Messenger ตั้งแต่นู่น ตั้งแต่อะไรนะ เคยใช้ตั้งแต่อะไรนะ ไอ ซี คิว
อืมใช่
อุ๊ยทำไมพูดย้อนกลับไปเลย
คิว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 
เออคิวคิว อา คิวคิ
ตั้งแต่สมัยเรียนเลยแหละ คิว คิว ฮะ แล้วก็ไอ
เออ
ซี คิว ไอ้พวกนั้นอ่ะ ไอ้พวกแชททั้งหลายอ่ะ
อานั่นแหละนั่น
แล้วก็ลามมาจนถึงไอ้
แหละ
เอ็ม เอส เอ็น
ๆ ทีนี้ก็เลยสงสัยว่า เมื่อก่อนมันมีไอ้ ไอ้ ไฮไฟว์ เนี่ยจะดังก่อน Facebook นะครับ
ใช่
ทีนี้คนก็ใช้ไว ไฮไฟว์ กันเยอะ
ใช่
แล้วก็มีบางคนก็บอก เอ๊ะ ใช้ Facebook หรือยัง ใช้ ไอ้เราก็แบบจะไปใช้ทำไมอะ
เออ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 
ในเมื่อมันเหมือนกันน่ะ
เออ
ใช่ไหม สุดท้ายเป็นไงครับคุณผู้ฟังครับ
หา หันมาใช้ Facebook กันหมดไฮไฟตกกระป๋องหมดแล้ว
เออหันมาใช้เฟซบุ๊กกันหมดแล้วไฮไฟว์ ก็ตกกระป๋องไปแล้วจริง ๆ ตอนนี้ก็แบบไม่รู้ยังอยู่หรือ เปล่า ไฮไฟว์
เฮ้ยแต่จริงๆไม่น่าเชื่อเลยนะพี่มันเป็นอะไรที่มันมาแรงมากแล้วก็อยู่นานด้วย
อืม คือ คือเรื่องของเรื่อง ก็คือว่าตอนนั้นเนี่ย ไฮไฟว์ น่าจะแชร์กันเฉพาะเรื่องราวอย่างเดียวแหละมั้ง
อีกอะไม่ได้ใช้ไฮไฟเพราะอีกมีความรู้สึกว่ามันใช้ยากพี่
อืม แต่รู้สึกว่าตอนนั้น ไฮไฟว์ เนี่ยจะใช้กันใน ในเรื่องของการแชร์เรื่องราว แต่พอมา Facebook เนี่ยมันแชร์รูปแชร์อะไรกันได้ ถ่ายรูปปั๊บ เอาหน้าขึ้นไปอวดชาวบ้านชาวช่อง อะไรเงี้ย
อืม
เอาสิวเม็ดเบ้อเร่อขึ้นไป <chuckles>
อืม
เออ มันก็เลยแชร์กันได้ ก็เลย ผมว่า ก็ ก็อาจจะเริ่มดัง เพราะว่าเรื่องของการแชร์พ่งแชร์ภาพอะไรได้ แล้วยิ่งพอมาช่วงหลังมันมีแอปพลิเคชันเสริมข้างใน
แล้วมัน
มีเกม มีเกิมอะไรให้เล่นนะ คนก็เลยติดกัน แล้วมันง่าย
แล้ว ที่สำคัญเลยอะคือมันเป็นอะไรที่มันมันจำกัดสิทธิ์ได้ไง
ครับ อา นใช่
add เพื่อนจะไม่
ๆ
add จะแอบก็ได้นะ
ใช่ๆ ๆ ๆ ก็ เนี่ย คือเรื่องเกิดมาจากนิดเดียวเองอะ เรื่องเกิดมาจากคนคนหนึ่ง
เรื่องเกิดมาจากคนเมา
เออ คนเมาคนอกหัก
คนอกหัก
คน คือจริง ๆ อะ ถ้าว่าไปแล้วอะ ไอ้เรื่องพวกเนี้ย อย่าง อย่างเหมือนแอปเปิลน่ะเห็นเปล่า
<coughs> ไม่เห็น
ไอ้บริษัทแอปเปิลน่ะ
อืม
เออ ที่แหล่งกำเนิดที่เกิดเขาอะเกิดจากโรง โรงรถนะ
อืม
เออ ก็ถ้าใครเคยดูชีวประวัติ เขาเรียก เขาเรียกชีวประวัติเปล่า
สตีฟจ็อบ
Steve Jobs อย่าซิปซอสอะไร
สตีฟ <laughs> สตีฟจ็อ
เออ
บส์
ได้ยินอะไรไม่รู้
บ้าพี่โจฟังไม่ชัดอ่ะบ้า
ได้ยินอะไรฟิตซอส ฟิตซอส ฟิตซอส
สตีฟจ็อบส์พี่
ฟิต ได้ยินฟิตซอส ฟิตซอสนะครับไม่ใช่
บ้า
เอ๊ย ไม่ใช่
ไม่ใช่
Steve Jobs นะครับ ไม่ใช่ฟิตซอสนะ
ก็บอกอยู่ว่าสตีฟจ็อบส์มาจะพูด
ไม่ไปกันไหน เออ <chuckles> Steve Jobs <chuckles>
สตีฟจ็อบส์คนพูดไม่ชัด
เออ ชัดแล้ว เออ คนพูดไม่ชัด ต้องพูดว่า Steve ซอฟ
<laughs>
นะครับ ก็ ก็จะเห็นได้ว่าคนเหล่านี้เนี่ย คือจริง ๆ ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาเป็นคนที่แบบเรียนจบสูง
อืม
จบเก่ง อ่า ได้ อ่า ใบประกาศนียบัตร อะไรต่อมิอะไรอะ คือ คือคนพวกเนี้ย คือทุกสิ่งทุกอย่างผม มัน มันเกิดจากแรงบันดาลใจ เออแล้วก็
อืม
Mark Zuckerberg ก็เหมือนกัน เขาก็เกิดจากแรงบันดาลใจ เห็นไหม เขายังเอา เอาไอ้สิ่งที่เขาเจอตอนเขาเรียนมัธยมอะ ไอ้ Facebook อะ
อืม
อา ที่ครูเขาแจก ๆ อะ เอารูปไปรวม ๆ กันในหนังสืออะ เขาเอามาทำเป็น อ่า Social Network แล้วก็ใช้การได้ดีในปัจจุบัน คนก็ชอบใช้
อืมไม่น่าเชื่อเนาะ
อืม ไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อ
ใช่
นะครับ นี่ก็เป็นประวัติคร่าว ๆ เนาะ ถ้าใครอยากจะรู้
อืม
คือถ้าฟังเราแล้ว เออ คิดว่าน่าสนใจก็ไปหาฟัง หาอ่านเอาเองแล้วกันนะครับ
เออ ไป search เองนะคะ ในอากูนะคะ
นะครับ
ใน Wikipedia ค่ะจะมีทุกอย่างจะหาอีกพูดชื่อผิดอีกไหมเนี่ย
ครับ ครับ
วิกิพีเดีย
Wikipedia เออ
โอ้ยมีปัญหากับภาษาอย่างแรง
เออถูกแล้วถูกแล้วครับ
พอดีแบบ พูดภาษาไทยไม่ค่อยชัด
อา
ภาษาอังกฤษไม่ได้เลย
โอ้ Well
<laughs>
ดีนะพี่บอกว่า Well <chuckles>
ดีไม่บอกเวนเฮ้ย <chuckles> เหมือนพ่ออีกอะ
ก็นั่นแหละ ครับ
เดอะมอลล์บอกเดอะมอน
ฮะ The Mon
<chuckles>
The Girl
เออ
เมื่อก่อนก็บอกอะไรนะ The Boy ทำ The Girl
<laughs>
ทำเพลิน ๆ เบบี้ออกมา โอ๊ยเละเลย
เฮ้ย
<chuckles> อา โอเคนะครับวันนี้ก็
วันนี้เวลาหมดอีกแล้ว
วันนี้ก็คงจะหมดเวลาเพียงเท่านี้แล้วนะครับ แล้วก็
ค่ะ
เราก็คงได้นำเรื่องราวที่มันมีสาระบ้าง ไม่มีสาระบ้างมาฝากกับคุณผู้ฟังอีก
ค่ะ
นะครับ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ วันพฤหัสบดี สะบอดี
สีส้ม
<chuckles> นะครับ สำหรับวันนี้ผมโจ้เมืองนนท์
ชลทิพย์ อิกซ่า
ก็ ก็คงจะต้องลาคุณผู้ฟังไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับเรื่องเล่าเบาสมอง
กับเราสองคน
โจ้เมืองนนท์
ชลทิพย์ยิ้มย่อง
ในรายการ เรื่องเล่า
เบาเบาเบาสาระระระวันพุธพบกับ
เรื่องเล่าจากเว็บเบราว์เซอร์
วันพฤหัสบดีพบกับ
เรื่องเล่าจากชาวบอร์ด
ทาง
TAB Radio